สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นกิจกรรมเวิร์กช็อป Walk and Dance ของ Miss Grand พะเยา 2024 ครับ เพราะว่าเราได้ผู้สมัครมาน่าจะครบแล้ว ทั้งหมดตอนนี้ก็มี 15 คน จริงๆ สมัครมา 20 คนก็มีสละสิทธิ์ไปบ้างอะไรบ้างเหลือ 15 คนนะครับ วันนี้ก็มาได้ส่วนหนึ่งประมาณ 11 คน ก็เลยเอามาทำกิจกรรม Walk and Dance เป็นการเวิร์กช็อปกับทีมงานของเราก่อน เพื่อดูว่าแต่ละคนนั้นทักษะเป็นยังไงบ้าง เดินได้ไหมเต้นได้ไหมพูดได้ไหมแล้วต้องปรับลุคอะไรยังไงบ้าง วันนี้ก็เป็นการเจอกันแบบครั้งแรกเป็น first impression ของน้องๆผู้เข้าประกวดทุกคนเลยครับ จริงๆต้องบอกว่าตอนแรกอะก็หวั่นๆเพราะว่าด้วยความที่มิสแกรนด์พะเยาเนี่ยไปประกวดสิ้นเดือนมกราคม แล้วมันจะเข้ากองอยู่แล้ว ก็จะมีคนมาสมัครไหมเขาจะมงไปก่อนหมดแล้วหรือยังอะไรอย่างเงี้ยครับแต่พอเรามาดูน้องๆก็เริ่มทยอยสมัครกันเข้ามามากขึ้นมากขึ้น ซึ่งแหมพอหลังๆเนี่ยเป็นรองหนึ่งของหลายจังหวัดที่อยากจะมาแก้มือที่พะเยา บางคนก็เป็นตัวเต็งบางคนก็มีแสงมาบางคนก็คือต้องบอกว่าทุกคน 15 คนนะมีโอกาสทุกคนผมดูแล้วแบบโอ้โหเป็นรองหนึ่งมาจังหวัดใหญ่ๆทั้งนั้นเลยทั้งลพบุรีทั้งพิจิตรหรือเคยได้มงอะไรมาแล้วก็ตามก็หลายคนน่าจับตามองครับ
เลย
หนักใจตั้งแต่เอาลิขสิทธิ์มาทำแล้วเพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่ามันมีดราม่ามาก่อน
อืม
เราต้องมาเคลียร์ดราม่าต้องมาลบภาพนั้นต้องมาเริ่ม set zero ใหม่ต้องมาทำใหม่ทั้งหมด
ครับ
หนักใจแต่ก็มันก็ผ่านไปได้ครึ่งทางแล้วตอนนี้มาเริ่มหนักใจเพราะว่าโหคนสวยเยอะจัง
ครับ
ทำไมคนสวยมาเยอะจังแล้วแบบน้องๆแต่ละคนแบบดีทุกคนนะวันนี้หนักใจเพราะยังตัดสินใจอะไรไม่ได้ทั้งนั้น
ครับ
ก็หนักใจมากขึ้นแล้ววันนี้เรามาเห็นแล้วแบบโอ้โหสวยกว่าที่คิดแล้วก็แบบน่าจะสนุกน่าจะฟาดฟันกันสนุกมาก
น่าจะฟาดฟันใช่ไหม
ใช่ใช่
อ่ะเข้าประเด็นเลยคือหมิวพีมา
อืม ครับ
เรารู้สึกยังไงบ้างครับ
ตอนแรกแอบกังวลว่าจะยังไงเพราะว่าเราก็ทราบปัญหาเก่าของจังหวัดเก่าว่ามีปัญหาเรื่องของสัญญาเราก็พยายามเคลียร์กับน้องว่าถ้าเกิดน้องจะสมัครน้องต้องเคลียร์เรื่องสัญญาให้พี่ก่อนตามที่บอสได้ประกาศไว้ถ้ายังมีสัญญาอยู่เราไม่สามารถไปต่อได้แต่ถ้าเกิดน้องสามารถเคลียร์สัญญานั้นได้ก็สามารถไปต่อได้แล้วน้องก็ส่งเอกสารมาว่าเอาเคลียร์แล้วเราก็ให้ไปต่อแต่ในตัวของน้องเนี่ย
ครับ
น้องก็ต้องแสดงศักยภาพให้เราเห็นว่ามีอะไรที่มันโดดเด่นแล้วแตกต่างจากเดิม
ครับ
ถ้ามาเหมือนเดิมมันก็อาจจะไม่ได้ มาแล้วคำว่าตัวเต็งมันค้ำคออยู่เนาะ
ครับ
แล้วก็มีเรื่องดราม่าต่างๆมากมายก็ต้องแสดงศักยภาพให้มันแตกต่างจากที่เราเคยเห็นเขากับเวทีที่ผ่านๆมา นโยบายผมคือไม่ว่าเต็งที่ไหนต้องมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่
อ่า
คุณก็ต้องแสดงศักยภาพว่าคุณสามารถที่จะเปลี่ยนไปตามบริบทของเวทีของเราได้หรือเปล่า
ครับ
คุณจะสามารถแสดงศักยภาพเป็นควีนภาคเหนือได้ไหมก็อยู่ที่ตัวน้องเองก็ต้องรอดูว่าน้องจะทำได้หรือเปล่า
ครับคือสัญญาเขาก็เคลียร์หมดแล้วโชว์ชัดเจน
ใช่ใช่ใช่เขาก็ยกเลิกสัญญากับบริษัทที่เป็นบริษัทที่ดูแลเขาอยู่
ครับ
ก็ set zero ไปนะครับก็มาเริ่มต้นใหม่กับที่พะเยา
หลายๆคนมองว่าหมิวพีมานี่ต้องล็อกมงให้หมิวพีเลยหรือเปล่า
อืม มีคนพูดแบบนี้ตั้งแต่ผมทำนครสวรรค์แล้วก็เห็นอยู่แล้วว่าผลมันเป็นยังไง
ครับ
ก็คือตามหน้างานตามที่ทุกคนเห็นแล้วมันก็ปฏิเสธไม่ได้ กับที่น้องเนยได้มงมิสแกรนด์นครสวรรค์ไป ตอนเนี้ยอ่ะโอเคล่ะมันจะมีคนพูดประโยคแบบนี้มาของพะเยาว่าเอ้ยเราล็อกแล้วหรือเปล่าเพราะว่าตัวเต็งขนาดนี้เคยมงมาก่อน เดี๋ยวรอดูเพราะผมบอกน้องทุกคนเสมอว่าไม่ว่าเต็งที่ไหนต้องมาเริ่มต้นใหม่ที่นี่ ถ้าคุณเต็งมาแต่คุณทำได้ไม่ดีเท่าเด็กใหม่ๆนี้แบบ โชนแสงขึ้นมาคุณก็อาจจะแพ้เขาก็ได้ซึ่ง
อาจจะหลุดโผเราไปเลย
อาจจะหลุดโผไปเลยก็ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าตัวเต็งคนนี้เราเคยเห็นมาแล้ว เคยเห็นเขาเดินมาแล้ว เคยเห็นเขาประกวดมาแล้ว แต่ถ้าเขามาในลุคแบบเดิม
ครับ
ไม่ว้าว เขาอาจจะไม่ได้ก็ได้ แต่เกิดมีคนใหม่ที่เขาว้าวกว่า ก็อาจจะแบบแซงเข้าไปเลยก็ได้
ในบนเวทีใหญ่
ผมบอกน้องนโยบายกับคนในทีมว่านครสวรรค์กับพะเยาจะไม่แข่งกัน มันต้องจับมือเข้าไป แต่ว่า นครสวรรค์กับพะเยาต้องเป็นคนละ type
อ่าฮะ
เนยอย่างหนึ่ง
ครับ
พะเยาต้องอย่างหนึ่งเพื่อเอาให้เขาเลือก ว่าบอสจะเลือกคนไหน เนยเป็นแบบนี้เราหาพะเยาที่แตกต่างจากน้องเนย ให้จับมือกันเข้าไป เราจะไม่เอาคนที่เหมือนกันแล้วมาแข่งกันเอง
ก็อาจจะเป็นเหมือนว่าจับมือห้าหรือมงเลย
อะไรประมาณนั้น
คู่กันแบบนี้
แล้วแต่เพราะเนยเขาเป็นสายแบบ feel ดาราสาว feel แบบ queen แต่ว่าผมคิดว่าหวังใจว่าพะเยาน่าจะมาช่วยเสริมเรื่องของ T-Pop หรือว่า นักร้องนักเต้นอะไรแบบนี้ครับ
อยากจะบอกบอสเกี่ยวกับมิสแกรนด์พะเยายังไงบ้างในครั้งนี้
ก็ฝากบอส ให้โอกาสมิสแกรนด์พะเยาครับได้แสดงศักยภาพเพราะว่าอย่างที่ทราบดีว่ามิสแกรนด์พะเยามันมีดราม่ามาแล้วก็มันทำให้เราสามารถจัดการประกวดได้ช้ากว่ากำหนดการเดิมที่มันควรจะเป็นคือสิ้นเดือนมกราคมเลยน้องพะเยาอาจจะมีโอกาสได้ออกงานน้อยอาจจะได้แสงน้อยแต่เราจะพยายามหาคนที่พร้อมใช้เลยมงปุ๊บคุณไปเลยเข้ากองวิ่งเข้าเส้นชัยไปเลยคือก็ฝากให้โอกาสเหลือที่ให้กับมิสแกรนด์พะเยาด้วยเราจะหาคนที่ดีที่สุดแล้วก็พร้อมที่สุดเข้าไปให้และให้บอสเลือกว่าบอสจะปฏิเสธเด็กคนนี้ไม่ได้